โอกาสทองนะคะสำหรับคนที่ทำนายหน้าหรือ Affiliate นะคะ วันนี้โค้ชแอ้มาแจก trick ดีๆนะคะ วันนี้เราสามารถเอาลิงก์ใน Shopee Lazada หรือใน ไลน์ โอ เอ ไลน์ My Shop ของเรานะคะ ไปใส่ลิงก์ในโพสต์ Threads ด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะทุกคนหลายๆคนก็คงจะรู้นะคะว่า Threads เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันใหม่นะคะที่ Instagram Meta นะออกมานะคะสำหรับคนที่อยู่ใน Meta แล้วก็ตอนนี้หลายๆคนรู้เลยว่าเพิ่งออกมาในแค่ สามสี่ วันเองในแอปพลิเคชันนี้ ช่วงแรกๆ หลายๆ คนรู้ใช่ไหมคะ เราสามารถจับจองหน้าน้ำนะ ในแพลตฟอร์มนั้นได้นะ เราสามารถเป็นดาวในแพลตฟอร์มนั้นได้นะคะโค้ชแอ้มองเห็นโอกาสดีๆนะ เลยอยากจะมาแนะนำทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามโค้ชแอ้เนาะโค้ชแอ้คิดว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ เราสามารถเอาลิงก์ต่างๆ ที่เราเป็นนายหน้าอยู่เอามาใส่ได้เลยนะคะนะ วันนี้นะคะทำยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ
ให้เรามาที่โพสต์ Threads ของเรานะคะ เราก็โพสต์เป็นแบบอัลบั้มปกติเลยนะคะ ใส่รีวิว ใส่ข้อมูลต่างๆนะคะ อันนี้นะคะโค้ชแอ้เอาลิงก์ของ ไลน์ My Shop นะคะ เอามาแปะนะคะ ในตัวโพสต์นี้นะคะ แล้วก็กดโพสต์ได้เลยนะคะ เราก็สามารถใส่ลิงก์อะไรก็ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลอง test ดูนะคะว่าลิงก์ที่เรากดใส่นั้นอ่ะมันจะขึ้นแบบไหนนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เราก็สามารถนะ เห็นไหมใส่เป็นลิงก์สินค้าของเรา ใส่เป็นลิงก์ product ของเรา ลิงก์ที่เราเป็น Affiliate ลิงก์ที่เราเป็นนายหน้าได้เลยนะคะ บอกเลยว่าอันเนี้ยง่ายมากๆ แล้วก็อย่าลืมทำด้วยนะคะ